สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้อยู่กับก้าวนะครับก้าวกุมภานะครับและวันนี้ครับในคลิปนี้ผมจะพาทุกๆคนมาชมบ้านอีกหนึ่งหลังนะครับ บ้านหลังนี้นะครับตั้งอยู่ในโครงการเอื้อสุขพัฒนาการ ห้าสิบหก นะครับ ในโครงการเอื้อสุขพัฒนาการ ห้าสิบหก เนี่ยนะครับเป็นโครงการที่ luxury รุ่นเก่านะครับแต่ยังคงความน่าอยู่มาจนถึงปัจจุบันนี้ ตัวโครงการเอื้อสุขนะครับอยู่ในช่วงของพัฒนาการ ห้าสิบหก ใกล้ๆกับแยกพัฒนาการนะครับถนนพัฒนาการเนี่ยเชื่อมต่อเข้าไปยังตัวเมืองได้สะดวกสบายเลยนะครับเชื่อมต่อไปยังคลองตันเพชรบุรีนะฮะเอกมัยทองหล่อรวมถึงจะไปทางฝั่งของพระรามเก้านะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะเดินทางสะดวกสบายมากบ้านหลังนี้ที่ผมจะพาทุกคนมาดูนะครับเป็นบ้านที่มีเนื้อที่ขนาด สองร้อยยี่สิบสี่ ตารางวา มีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ เจ็ดร้อย ตารางเมตร ฟังก์ชันในตัวบ้านเป็นแบบ หก ห้องนอน เจ็ด ห้องน้ำ ยังไม่พอนะครับทุกคนครับ บ้านหลังนี้นะครับยังมีพื้นที่ในส่วนของพ่อบ้านแม่บ้านอีก สี่ ห้องนอน ซึ่ง สี่ ห้องนอนนี้ก็จะมีห้องน้ำอีก สอง ห้องแยกส่วนออกมาจากตัวบ้านนะครับบ้านหลังนี้นะครับมีความพิเศษยังไงผมพาทุกคนเข้าไปชมนะครับไป นี่นะครับทุกคนครับตอนนี้นะครับผมอยู่ในตัวบ้านหลังที่ผมจะพาทุกคนเข้ามาชมนะฮะเบื้องต้นอันดับแรกนี่นะฮะด้วยความที่บ้านหลังนี้เนี่ยนะครับมีที่ดินเนี่ยขนาด สองร้อยยี่สิบสี่ ตารางวานะครับก็ทำให้มีพื้นที่สีเขียวบริเวณหน้าบ้านนี่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับในตัวโครงการเอื้อสุขเองนะครับแต่ละหลังนะครับแต่ละยูนิตเนี่ยนะฮะก็จะมีพื้นที่ที่ดินขนาด สองร้อยถึงสี่ร้อย ตารางวาด้วยกันนะครับทำให้ในโครงการเนี่ยแต่ละหลังเนี่ยก็จะมีพื้นที่สีเขียวค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับลูกบ้านนะครับของเอ่อลูกบ้านที่อยู่ในโครงการเอื้อสุขตรงนี้นะครับสามารถที่จะเดินทางนะเข้าออกในตัวโครงการหมู่บ้านเนี่ยได้ถึง สาม ทางนะครับทางหลักทางแรกเลยก็คือในซอยพัฒนาการ ห้าสิบหก นะครับปากซอยนะครับที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับโรงพยาบาลวิภารามนะครับและทางที่สองนั่นก็คือทางที่เชื่อมต่อกับถนนศรีนครินทร์นะครับที่อยู่ก่อนถึงตึกโมเดิร์นฟอร์มนะครับและทางที่สามนะครับเป็นซอยพัฒนาการ ห้าสิบแปด ที่อยู่ติดกับโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนะครับมาถึง ตรงในตัวบ้านนะครับ ตรงนี้นะฮะ อันดับแรกเลยนะครับ ซ้ายมือของตัวบ้านนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่จอดรถนะครับ ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยพื้นที่จอดรถเนี่ยสามารถจอดได้ถึง สี่ คันนะครับ ด้านซ้ายมือแล้วก็ฝั่งด้านหน้าผมตรงนี้นะครับ ยังไม่พอนะครับ ตัวหน้าบันไดหน้าบ้านก็ยังที่จะสามารถจอดรถได้อีกนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่คนงานนะครับ พ่อบ้านแม่บ้านนะครับ ที่อยู่แยกส่วนออกมานะครับ หลังจากที่เดินนะครับเข้ามาในตัวบ้านนะครับ พื้นที่แรกที่เราจะเจอนะครับ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ common area หรือว่าพื้นที่ต้อนรับนะครับ เดินเข้ามานะครับ จากตรงนี้เข้ามาปุ๊บซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นห้องครัวนะครับ เป็นครัวแบบครัวเบาๆนะฮะ เป็น pantry เล็กๆ breakfast กาแฟง่ายๆเลย หรือว่าจะมีการจัดปาร์ตี้ในตัวบ้านนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็สามารถรองรับตรงนี้ได้ นี่ก็จะมี เป็นผนังกั้นนะครับ เลยจากตรงนี้มานี่นะครับ นี่ก็จะเป็นพื้นที่ living area พื้นที่ต้อนรับโต๊ะรับประทานอาหาร หรือว่าโซฟานั่งเบาๆข้างตัวบ้านนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ประมาณนี้ จากฝั่งตรงนี้เข้ามาหน้าบ้านอีกนิดนึงนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของ Home Theater เล็กๆนะครับ แต่ก็ไม่เล็กนะครับ หลังนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะฮะ พื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณ ยี่สิบ ตารางเมตรได้นะครับ เราไปดูต่อกันนะครับ เดินทัวร์เลยฮะ วันนี้จะพาทัวร์เลยนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ มีทั้งหมด หก ห้องนอน อย่างที่ผมได้แจ้งไว้นะครับ พื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ส่วนของด้านหลังแล้วนะครับ ห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะครับ ในในชั้นหนึ่งนะครับ ชั้นหนึ่งจะมีทั้งหมดสองห้องนอนนะครับ ห้องนอนฝั่ง ขวามือนะครับ เวลาเราเดินเข้ามา แต่ตรงนี้เจ้าของบ้านหลับอยู่ตรงนี้ข้างในนะครับ เราไม่สามารถเปิดเข้าไปได้เป็น private อยู่นะครับ แล้วก็ห้องน้ำนะฮะ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำ พื้นที่ห้องน้ำ เดี๋ยวเปิดไฟก่อน นี่นะฮะ ห้องน้ำตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของ powder room นะฮะ ก็กว้างๆเลยนะครับ หินอ่อน ก็สวยงามนะครับ หลังจาก ห้องน้ำนะครับ มันจะเป็น step ที่ลงไปด้านล่างนะครับ ซ้ายมือผมตรงนี้จะเป็นห้อง controller นะฮะ นี่จะเป็นพวกแผงวงจรไฟฟ้าต่างๆนะครับ อยู่ห้องนี้นะฮะ เป็น step ลงมานะฮะ ตรงนี้มันจะเชื่อมต่อไปยังพื้นที่ครัว พื้นที่ซักล้างที่อยู่ด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ห้องใต้บันไดนะครับ ซึ่งเอาไว้เก็บรองเท้าสัมภาระต่างๆนะครับ หลุดจากตรงนี้มานะฮะก็จะเป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องนอนนะครับ ห้องนอนตรงนี้นะฮะก็จะเป็นสไตล์แบบคล้ายๆแบบ English Style นะครับ เชื่อมต่อไปยังหน้าบ้านนะฮะเห็นหน้าบ้าน ตรงนี้อาจจะใช้เป็น ห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุก็ได้นะครับ ซึ่งก็จะมีห้องน้ำในตัวเช่นกันนะนี่ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำนี่ก็จะตกแต่งไปด้วยกระเบื้องหินอ่อนนะลายหินอ่อนทั้งหลายนะครับ มี shower นะครับ shower room นะก็พื้นที่สุขภัณฑ์ตรงนี้นะครับ อันนี้คือห้องนอนที่สองแล้วนะครับ ก่อนที่จะไปดูชั้นสอง จะพาไปดู ส่วนของห้องครัวนะฮะที่อยู่ด้านหลังก่อนนะครับ อ่านี่ครับ ตรงนี้จะเชื่อมต่อไปห้องครัวนะฮะ หลังจากอันนี้จะเป็นประตูประตูเล็กอีกหนึ่งประตูนะครับ ที่เวลาเราจอดรถนะฮะในโรงจอดรถก็สามารถเชื่อมต่อมายังประตูนี้ได้นะครับ ไปดูห้องครัวกัน ห้องครัวนี้ก็ถือว่าเป็นห้องครัวที่ใหญ่มากเลยนะครับ พื้นที่ตรงนี้จะเป็น ครัวฝรั่งนะฮะนี่ก็จะเป็นไอซ์แลนด์นะครับ มีเตาไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ตู้อบนะฮะต่างๆนานาที่อยู่ตรงนี้ ด้านหลังก็จะเป็น ห้องกระจกเป็นชั้นไว้วางสัมภาระนะครับ เครื่องใช้ต่างๆ ภาชนะนะฮะต่างๆนานาอะไรอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นครัวฝรั่งนะที่ไม่ต้องใช้กลิ่นอะไรเยอะนะฮะมาถึง ประตูที่เชื่อมต่อไปยังห้องครัวที่เป็นครัวไทยเรื่องของการใช้กลิ่นนะฮะ นี่นะครับ ผัดเอยอะไรเอยนะครับ อาหารหนักๆที่เป็นอาหารไทยที่มีกลิ่นนะครับ ก็ ตรงนี้จะเป็น ประตูนะครับที่เชื่อมต่อไปยังพื้นที่หลังตัวบ้าน พื้นที่ซักล้างต่างๆนานา ตรงนี้ก็จะเป็นประตูที่เป็นประตูสไลด์นะฮะ เนี่ยมาดูข้างหลังกันก่อนก็ได้นะฮะด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำห้องคนงานต่างๆนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับ เชื่อมต่อวนออกไปทาง ซ้ายมือของตัวบ้านนะครับ ตรงนี้ก็จะออกไปทาง ฝั่งขวามือของตัวบ้านนะครับ รอบบ้านก็ เทปูนนะฮะคอนกรีตเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ กลับเข้าไปในตัวบ้านกัน ในระหว่างทางที่จะขึ้นชั้นสองนะครับ ช่วงพักตรงนี้ก็จะเป็นสเต็ปที่ผมบอกนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีอีกสองห้องนอนนะครับ ห้องนอนแรกแล้วก็ห้องนอนที่สองเช่นกันครับ ห้องนอนตรงนี้เจ้าของบ้านอยู่ข้างในนะครับ เราไม่สามารถที่จะเข้าไปถ่ายได้ แต่มาดูห้องนี้ก่อนนะครับ ห้องนี้นะครับ ตรงนี้จะอยู่โซนด้านหลังของตัวบ้านนะครับ ห้องก็จะมีความอเมริกันอังกฤษประมาณนี้ขาวๆไว้ๆและที่สำคัญนะครับ ห้องนี้เชื่อมต่อไปยังอีกพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งที่อยู่ใต้หลังคา นี่ก็จะมีบันไดขึ้นไปข้างบนนะครับ และห้องน้ำในตัวห้องนี้นะครับนี่ อันนี้ก็ เป็นพื้นที่อาบน้ำนะครับเป็นบ้านไล่ระดับแบบน่ารักน่ารักเป็นคฤหาสน์ไล่ระดับแบบน่ารักเลยนะครับห้องข้างบนนะครับก็พื้นที่เยอะเลยนะฮะสามารถที่จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนได้เลยห้องนี้จะเหมาะกับลูกๆนะฮะที่เป็นวัยกำลัง อยากผจญภัยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นช่องแสงนะฮะก็ยังมีเป็น อาจจะตั้งโซฟาหรือเป็นมุมอ่านหนังสือนะฮะเบาๆอยู่ตรงนี้นะครับไปดู อีกสองห้องนอนที่อยู่ชั้นสอง ตัวพื้นนะฮะพื้นของบ้านนี่นะครับก็จะเป็น ปาเก้แผ่นใหญ่นะครับ ห้องนอนชั้นบนสุดนะชั้นสองเนี่ยนะครับก็จะมีสองห้องนอนนะฮะ master แล้วก็ห้องนอนเล็กนะครับเดี๋ยวเราไปดู master ก่อนนะครับ นี่นะครับ master ก็จะมีความ โอโถงนะครับความโล่งความใหญ่กินพื้นที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของชั้นสองนะฮะประมาณนี้นะครับอันนี้คือในส่วนของพื้นที่ห้องนอนนะครับแล้วก็ซ้ายมือจะเป็นในส่วนพื้นที่ของ walk-in closet พื้นที่ใหญ่ๆเลยตู้เสื้อผ้าเรียงรายเต็มเลยที่เป็นตู้เสื้อผ้าทั้งชั้นล่างชั้นบนนะครับไฮไลท์เด็ดเลยนะห้องน้ำตรงนี้ นี่เลยครับ เป็นพื้นที่ห้องน้ำขนาดใหญ่เลยกระเบื้องหินอ่อนดำ มีจากุชชี่นะครับห้องนี้จะแบบดูมีพลังมากเลยนะครับดำๆขรึมๆนะครับ ไปดูห้องนอนห้องสุดท้าย ห้องนอนนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่รองจาก master นะครับเปิดมาก็จะเจอ ห้องน้ำก่อนนะฮะแล้วก็พื้นที่ living พื้นที่นอนก็อยู่ฝั่งขวามือตรงนี้นะครับ ซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า เตียงนอนนะฮะ คือปัจจุบันเนี่ยนะฮะเจ้าของบ้านก็ใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นห้องพระด้วยนะฮะจริงห้องนี้ไม่ไม่ค่อยมีใครมานอนนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูนะฮะในรอบๆบ้านหลังนี้กันนะครับไป หลังจากที่เราเข้าไปดูในตัวบ้านกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูรอบๆตัวบ้านกันนะครับมาในโซนด้านหน้าก่อนเลยนะครับ พื้นที่ตรงนี้จะเป็นโซนหน้าบ้านก็จะเป็นการจัดสวนหย่อมแบบเล็กๆทั้งด้านหน้าและก็ด้านข้างนะครับพื้นที่ตรงนี้ก็จะตกแต่งไปด้วยหินต้นไม้หินกรวดมีเสือด้วยนี่เสือนะครับ นี่ก็จะเป็นกำแพง ด้านข้างบ้านนะ สามารถเดินรอบตัวบ้านได้เลยนะพื้นที่ตรงนี้ นะครับ ช่องตรงนี้ก็หนึ่งเมตรนะฮะตรงนี้นะครับ ความกว้างหนึ่งเมตร แล้วก็ ตรงนี้ สวนด้านหลังบ้านมุมด้านหลังนะครับ นะนี่พื้นที่ ที่เชื่อมต่อไปยังครัวต่างๆที่อยู่ด้านหลังเชื่อมต่อกับห้องครัวเมื่อกี้นะฮะเดินไปจนถึง ห้อง คนงานนะครับไปเดี๋ยว ซ้ายมือก็จะเป็นห้องครัวเมื่อกี้นะครับห้องครัว ประตูเชื่อมต่อครัวไทยเมื่อกี้ที่ทุกคนเห็นนะครับ ห้องน้ำนะฮะ นี่เป็นห้องคนงานหนึ่งห้องนอนสองห้องนอนนะครับ สามห้องนอนก็คือห้องนี้นี่ ห้องคนงานนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งห้องนะฮะห้องตรงนี้จะเข้าด้านหลังนะครับนี่ นี่ นี่จะเป็นห้องคนงานนะครับแล้วก็ห้องน้ำนะแต่ตอนนี้นะครับ คนงานไม่อยู่ก็เลยเก็บ ของเก็บสัมภาระนะฮะ โซนนี้ก็จะเป็นโซน พื้นที่จอดรถ นะฮะ เป็นไงกันบ้างครับหลังจากที่ผมพาทัวร์พาชมบ้านหลังนี้นะครับชอบกันบ้างไหมครับบ้านหลังนี้นะครับตั้งอยู่ในโครงการเอื้อสุขพัฒนาการ ห้าสิบหก บนที่ดินขนาด สองร้อยยี่สิบสี่ ตารางวา พื้นที่ใช้สอยของตัวบ้าน เจ็ดร้อย ตารางเมตร ฟังก์ชันแบบ หก ห้องนอน เจ็ด ห้องน้ำ เรียกได้ว่าเป็นคฤหาสน์หลังย่อมๆเลยก็ว่าได้ อยู่ในทำเลศักยภาพอีกหนึ่งที่บนถนนพัฒนาการ เรื่องของการเดินทางนะครับ เรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ สถานพยาบาลนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ แน่นอนครับ โรงพยาบาลวิภารามนะครับ ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามตรงนี้นี่เองนะ เพียงแค่ หกสิบเจ็ดสิบ เมตรจากหน้าโครงการ โรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์ โรงพยาบาลพระรามเก้า โรงพยาบาลกรุงเทพ อยู่ใกล้ๆตรงนี้นะครับ เดินทางสะดวกสบายมากๆนะครับ รวมถึงนะครับ ห้างสรรพสินค้าหลายแห่งเลยที่อยู่บริเวณใกล้เคียงตรงนี้นะครับ ด้านหน้าเลยครับ สี่แยกพัฒนาการ Max Value The Nine พระรามเก้า ซีคอนสแควร์ พาราไดซ์ ตรงนี้สามารถเดินทางสะดวกสบายมากนะครับ มาถึงราคาหลังนี้นะครับ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่สิบห้า ล้านบาทนะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อผม เก้า กุมภาเข้ามาได้นะครับ และวันนี้นะครับผม เก้า กุมภาต้องขอตัวลาพี่ๆทุกคนไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดอสังหาราคาดีๆ ราคาน่าลงทุนแบบนี้อีกครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ